เดี๋ยวเราจะเล่นฉีโรมมิ่งนะครับ ออกรองเท้าเป็น Sonic Boot นะ อัพท่าหนึ่งไปเป็นการพุ่งนะครับ ต้องอ่านโมเมนตัมนะ ถ้าเราเล่นโรมมิ่งนะ เราต้องแบบไปสองเราจะเอาท่าหนึ่งเป็น mobility นะครับผม เป็น last
Family first.
โอเค last ใครป่าครับ นาคอสป่า โอเค คือหน้าที่ของโรมมิ่งจริงก็คือการปกป้องเนาะทรัพยากรเนาะ อย่างตามเมื่อกี้เนี่ยเราโดนเวทเยอะแต่ว่าโรมมิ่งเราไม่เคยมากันนะครับ มันเลยทำให้แบบลำบากเนาะ เราไม่ได้กันนะ เราไป stay lane กับตัว carry ซึ่ง carry พาเราเจ๊งนะครับผม เจ๊งละเจ๊งรัวๆเลยนะครับ คือป่าก็พังเลนก็พังนะสองอย่างจริงๆการ stay lane กับตัว
Sometimes a fight beats an argument.
carry เนี่ย มันควรจะแข็งแกร่งในเลนครับ กลายเป็นว่าในเลนไม่แข็งแกร่ง นอกเลนก็ ยับเหมือนกันครับ วันนี้เราจะมาดูนะครับการไม่ stay lane จริงๆทำไมเราถึงไม่ stay lane กับเอลสูเพราะว่า เอลสูเป็นตัวละครที่ถ้าระมัดระวังมันซูมอย่างเดียว ต้น เกมมัน
I must carry on
ระยะไกลได้นะครับ
my ancestors' legacy.
เราเป็น carry เราไม่ใช่ carry พูดผิดนะครับ เราเป็นโรมมิ่ง ที่ค่อนข้างมี damage นะ เพราะฉะนั้นเราอาจจะเคลียร์เลนได้ ถ้าเราเคลียร์ได้ไวเราก็สามารถที่จะเคลียร์ได้นะ แต่โรมมิ่งก็ไม่แนะนำให้เคลียร์เลนนะครับผมเพราะมันเสียเวลานะ เวลาทำอย่างอื่นดีกว่า ช่วยเพื่อนนะครับ อาจจะสวนได้นี่คือการซ้อน นะ นี่คือการซ้อนเพื่อนนะครับ เนี่ยเราต้องอ่านโมเมนตัมแล้วนะครับว่าด้านบนเนี่ยเขาเรียกว่าอะไรนะมังกรเล็กจะเกิด แล้วก็นาคอสอยู่กับตัวของลิกเตอร์ เพราะนั้นเราควรที่จะต้องโยนลงไปซ้อนนะเกิดเหตุการณ์อะไรเราต้องอยู่
Sometimes a fight
เสมอนะครับ
beats an argument.
อาจจะขัดไว้นะฮะ ให้ศัตรูลืม warp นะครับ warp อีก โมเมนตัมอยู่นี่นะครับ ปากคุณเลน ลาสพยายามมานะครับ ป่าเก็บไว้มากนะครับนาคอส อาจจะต้องไปรับเลนบนก่อนนะ แต่ถ้ายังไม่ถึง5นาทีเราอาจจะไม่ต้องให้ความสำคัญกับการเคลียร์เลนก็ได้นะ เพราะว่าป้อมมันค่อนข้างจะแข็งเหมือนกัน ฉีเป็นโรมมิ่งที่ค่อนข้างดีนะครับ ผมมองว่าเป็นตัวโรมมิ่งค่อนข้างดีเพราะ CC แน่นมากแล้วก็ในส่วนของ Mobility สูงจริง แล้วก็ CC นะ แล้วก็เลือดนะ มี sustain ที่เท้าด้วยนะ มี sustain นะสามารถเข้าลึกได้เนาะ
Sometimes a fight beats an argument.
มี sustain มีเลือดเข้าลึกได้ มี CC เป็น AOE skill ด้วยนะ หวังผลได้ระดับหนึ่งเลยนะครับ แล้วก็ damage เคลียร์เลนก็พอไหวนะครับผม trade ในการ trade ก็พอได้ โอ้ หลงทางหมดเลยนะครับ โมเมนตัมอยู่ด้านล่างเรารีบ warp นะเราเติมเลือดแล้วก็ไปที่ขวานะครับผม
Advance on the enemy.
วิธีเล่นโรมมิ่งนะครับ เราจะเลเวล4แล้วพยายามวิ่งนะเราต้องไปทันเหตุการณ์นะครับ
An enemy has been defeated.
เรารู้ว่าด้านล่างนี่บวกเราต้องรีบไป แล้ วจะช้าหรือ
I must carry on
เร็วก็ต้องไปนะครับ
my ancestors' legacy.
ผมไดเข้ามา มันต่อแน่
An ally has been defeated. You have defeated an enemy.
เป็นโรมมิ่งสายคิวได้เลยนะครับผม
An enemy has been defeated.
คล้ายๆแบบกึ่งสาย damage เนาะแต่ดันมี sustain นะครับผม sustain มันดีนะฮะยันที่เท้ามันนะครับ เพิ่ม sustain เพิ่มเกราะเนาะ
Sometimes a fight
การออกของจะเป็นเหมือน full tank เลยนะครับในส่วนของตัวนี้นะ
beats an argument.
แต่ผมจะเอาในส่วนของ Gaia Standard มาเป็นชิ้นที่ 3 ก่อนนะครับ เพราะว่ามันค่อนข้างที่จะ mobility สูงเนาะแล้วก็ balance เรื่องของการ defense เนาะ ออกโล่มาค่อนข้าง
Family first.
damage สูงจริงครับ
An enemy has been defeated.
คือฉีมันสามารถเล่น jungle ได้อะ <laughs> ยืนเลนได้อะ แต่ยืนเลนอาจจะ mana ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ mana ตัวนี้ใช้เปลืองนะครับบ่งบอกในการเป็นโรมมิ่งเนาะ ตัวละครที่เป็นโรมมิ่งส่วนใหญ่ใช้ mana เปลืองเป็นเรื่องปกตินะครับ ซึ่งมันจึงบ่งบอกถึง item บางอย่างของ การ roam นะครับ มันจึงบ่งบอก item specific ตัวหนึ่งก็คือ The Aegis The Aegis มี mana 400นะมันทำมาเพื่อให้ตัวพวกนี้แหละที่ใช้ mana เปลืองๆนะ สามารถที่อยู่ในเลนนานๆนะครับ เรารอก็ได้เหยียบ trap ไปก่อน โอเค ตัวละครอย่างลาสเป็นตัว
Family first.
poke เนาะ poke ระยะไกลนะ เพราะนั้นจะแพ้การโดนล้วงนะครับผม การเจอแลสเนี่ยไม่ควรจะไป ยืนให้แลสเห็นนะครับ มัน poke แรงกัน นี่ก็ไดเข้าไป แล้วก็เล่นโรมมิ่งอย่าป๊อตนะครับ พยายามเข้าไปบ่อย เข้าให้ถึงตัวนะ อย่าป๊อต โมเมนตัมอยู่ด้านล่าง ถ้าป๊อตมันจบเลย เพราะว่าโรมมิ่งมันเก่งต้นเกมเนาะ แต่ตัวละครอย่าง ฉีเนี่ยอาจจะ เว้นได้เนาะ แต่มันเป็นตัว poke
An enemy has been defeated. An enemy has been defeated.
Sometimes a fight beats an argument.
Ability 1, not ready. Ultimate.
ถ้าเราเล่น roam ดีๆเนี่ยเกมมันจะเปลี่ยนทันทีเลยนะครับผม การเดิน เกมมันจะ smooth มากเลย
Your team has destroyed a tower.
กดดันศัตรูได้เยอะ
I must carry on my ancestors' legacy.
สู้ครับ
Your team has destroyed a tower.
คือฉี่มันเป็นตัวน่ารำคาญตัวหนึ่งเลยนะฮะ
Onslaught.
ใช่ไหม มันเป็นโรมมิ่งได้เพราะมันทนมือโดนเท้าเนาะ ไม่เห็นเราละ คือจริงๆจะไม่ warp แล้วนะแต่เดี๋ยวนี้เราไม่รู้ว่าคน hack map มีหรือเปล่านะ การไปยืนแบบนั้นอาจจะเสี่ยงได้พุ่งออกมา warp ในจุดปลอดภัยดีกว่านะครับ
Sometimes a fight beats an argument.
อ่ะแล้ววิ่งกลับมาทำไมครับ โมเมนตัมน่าจะอยู่ที่มังกรนะแถวมังกรนะครับ
I must carry on my ancestors' legacy.
กดนิ้วเพื่อนนะ สามารถเคลียร์เลนได้นะตัวฉีนะถ้าเป็นโรมมิ่งฉีนะ คือฉีตั้งแต่เข้ามาแล้วนะครับผมทำคลิปว่าฉีเนี่ยเป็นตัวละครโรมมิ่งเนาะ แต่หลายคนเอาไป jungle หรืออะไรก็ไม่ผิดหรอก เพื่อนนะครับ มีคนถามว่าออกลองกินูดีไหมเพราะว่าลองกินูเป็นในส่วนของการลดกรอบเนาะเป็นแบบมี skill passive momentum อะไรเงี้ยมีเลือดอะไรก็ได้นะครับออกลองกินูก็ช่วยได้นะมีลด cooldown ด้วยใช้ skill ได้บ่อยครั้งลดเกราะ เสริมทีเวลาวิ่งโมเมนตัมเนาะ เราสามารถเคลียร์เลนได้นะหรือว่า
I must carry on my ancestors' legacy.
ดูดิเพราะว่าเราไม่ค่อยได้ออกของ damage แต่ทำไมเรามี damage นะครับเพราะว่าด้วยความที่มันมีสัญชาตญาณโรมมิ่งเนาะ ตัวเนี้ย คือ base skill มันจะค่อนข้างเยอะเราก็ไม่ได้พึ่งพา item damage นะครับผม ตัวนี้ถ้าคิดไม่ออกคล้ายๆมาลอตนะครับผมมา
I don't care for fame, but right now I need it to feed my family.
ลอตมี damage สูงเนาะทั้งที่เอา มาเล่นโรมมิ่งได้ แต่มาลอตก็มีข้อเสียเรื่อง mobility มันต่ำไปหน่อยนะครับผม การยืนเลนอะไรค่อนข้างดี mobility ต่ำ แต่ก็แลกมาด้วยความถึกผิดมนุษย์มานานนะครับ CC ที่เป็นวงกว้างนะสูสีกับฉีเลย
Family first.
สังเกตเวลาเราเจอตัวที่เป็น super momentum อย่างตัวนาคอสแล้วเรามาเล่นแบบ เราเล่นโมเมนตัมเนี่ยแล้วก็คอยแบบ ไม่ให้มันเดินง่ายนะครับฝั่งนู้นเนี่ย นาคอสจะเล่นลำบากขึ้นนะฮะแต่ถ้าเราไป stay lane แล้วนาคอส super momentum เนี่ยลำบาก กดดันไปเรื่อยๆนะครับโอ้แต่แรดตัดสินใจดีฮะ แล้วพยายามเคลียร์เลนก็ต้องเข้ามากดดันแรดให้ แต่จะให้แรด poke ได้นะครับ
Your team has destroyed a tower.
พยายามกดดันการ super momentum ของนาคอส
I must carry on
นาคอสมีจุด เด่นตรงนี้แหละครับ การ split push การ
my ancestors' legacy.
super momentum คล้ายๆคีล่า ครับผม คล้ายๆกับตัวอะไรนะ super momentum ตัวอ้อยอะ RE นะครับผม พวกนี้จะโมเมนตัมสูง ส่วนใหญ่พวกนี้จะเป็นพวก assassin ครับผมก็ส่วนใหญ่ วิธีการแก้ทาง
Sometimes
assassin ก็คือเราต้องวิ่งฮะวิ่งให้เยอะนะฮะเล่น
an argument.
roam ต้องวิ่งเยอะกว่าเดิม อย่า stay lane เลยเด็ดขาดเลยนะครับ สังเกตว่า roam การวิ่งเนี่ย เป็นระบบนะทำให้เดี๋ยวดูสกอร์ 14-1 นะครับ mana เราไม่ค่อยมีเรากลับนะ ถ้าเกมมันไม่มีสถานการณ์เลวร้ายเราต้องรีบกลับ เพื่อให้มี mana ใช้ บางคนเล่น roam ไม่ค่อยกลับบ้านนะครับผม พอถึงเวลาฉุลหุก
Family first.
mana ไม่มีใช้นะฮะ เป็นเรื่องที่แย่มากนะฮะ พอถึงเวลาบอก mana ไม่มีนะครับผมเอาไปใช้กับ creep หมดอะไรเงี้ย เข้ามามังกร
An ally has been defeated.
But right now, I need it to feed my
Onslaught.
ไม่ได้มาด้วย อยู่คือเลนสองคนคนอื่นไม่ได้มาไป
Shut down.
พอตอนนี้คนที่เดินผิดคือ mid lane ครับผม mid lane ยังไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นนะยังอ่านโมเมนตัมไม่ดีนะ ยังจะไปดันป้อมบนอยู่นะครับ ทำให้นาคอสเนี่ยเข้ามา ทะลวงป่าเราแล้ว โอเคแต่เราต้องรักษาถึงป่าเรากันไม่ได้แต่เรารักษาเลนไว้
Your team has destroyed a tower.
โอเคได้เอจิแล้วครับผม mana เราค่อนข้างจะสูงขึ้นละ
Life is difficult.
โอเคเดินได้ละ
An ally has been defeated.
โอ้
I don't care about them, but
Shut down. Shut down.
คือเกมนี้ต้องระมัดระวังอย่างหนึ่งนะครับในการเล่นแบบโซโล่พวกนี้ คือ คนที่เล่น MOBA ส่วนใหญ่เวลาเกมนำๆเนี่ย เขาจะรู้สึกว่าตัวเองไม่มีประโยชน์ครับ แล้วเขาจะรู้สึกว่าอยากที่จะ ไปซื้อของอยากไปฟาร์มครับผม ก็ลิกเตอร์น่าจะมีความเก็บกดกับเอลสูนะไม่ชอบเอลสูเป็นการส่วนตัวนะครับ เอลสูน่าจะโดนอีก จังหวะนี้ก็ยังไม่แน่ครับผมเรายังมีการได้อยู่แต่ว่าตอนนี้รัสตัดใจ โอเคเรายังไม่ตายนะแต่ขวาโดนอีกแล้ว เวลาเราเล่นเกม Snowball เราควรจะต้องเก็บ Objective แล้วก็จบเกมนะครับเราไม่ควรที่จะไปแยกดันแบบนี้นะฮะ ค่อนข้างจะแย่
Your tower has been destroyed. An enemy has been defeated.
โอ้นาคอสทำได้ดีมากสวีทฟุต สกอร์กลับมาแบบสูสีเลยนะครับผม เจอนาคอสต้องพยายามรีบเก็บ objective รีบจบนะครับผมตอนนี้นาคอสเก็บมังกรครับผม คือตอนนี้กลายเป็นว่าทูเลนนะฮะ ไปไล่ทำของครับผมซึ่งตัวเองเป็น mage คือควรจะต้องโมเมนตัมนะครับผมกลายเป็นว่า ทูเลน พยายามไล่ดันเลนเยอะเกินไปนะครับผมน่าจะเก็บ objective แล้วก็ รีบรวมรีบเก็บสิ่งสำคัญนะเก็บ barrack เก็บป้อมอะไรเงี้ย
I must carry on my ancestors.
สวย
Enemy has been defeated.
เขาไม่ถึงเพื่อน
An enemy has been defeated.
ตายปะ
Enemy bloodbath.
สีดันต้องดันเลนบ้างครับ
Shut down.
โอเคข้อดีของการเล่นฉี โรมก็มีอยู่นะครับ อย่างน้อยมี damage ดันเลนอยู่นะช่วยเพื่อนได้ ตอนนี้รู้สึกว่าเพื่อนจะ
Sometimes a fight beats an argument.
เขาจะให้ดูเวลาการเล่นที่ผิดๆนะครับผม ตอนนี้ทูเลนก็ โอ้โดนซูม เราไปช่วยเพื่อนเลยดีกว่า เคได้ dark ละ เราต้องกลับ โอเคโจทย์เราคือต้องการเอลสู เกมที่ถึงคนจะว่าเอลสูไม่ดีอย่างนั้นอย่างนี้แต่ด้วยความที่เราอยู่ทีมเดียวกันนะครับเราต้องไม่อีโก้กันนะเราต้องไม่ขิงกันนะ
An ally has been defeated.
คือเราต้องการเอลสูช็อตเนี้ย ไม่ว่าเขาจะเล่นดีไม่เล่นดีนะมันเป็นหน้าที่ในช่วง
Sometimes
late game แล้ว
life is difficult.
การเอลสูนะครับ พยายามยืนค้ำเอลสูเลยนะ จังหวะปกป้อง carry เอาละ ไม่เกิดนะ ปุ๊บ สวย เอลสูเอลสู
An enemy has been defeated.
เอลสูอยู่ไหนวะ โอเคนะคอสตายไปแล้วตามเอลสู
An enemy has been defeated.
โอเคดันไปพร้อมมังกรครับผม
Attack the enemy tower!
แต่เรายังไปไล่ฆ่าคนอยู่นะครับเรามาเอลสูไม่เป็นไร
An ally has been defeated.
Sometimes a fight beats an argument.
เรายืนค้ำให้เอลสูทีมเรานะเราอย่าไปกลัวเอลสูทีมนั้นนะถมได้ถมครับ
An enemy has been defeated.
ผม สวย
You have defeated an enemy.
สวยแล้วก็ยืนค้ำโอเคครับ sustain มาดีมาก
Your team has destroyed a tower.
เป็นจังหวะที่เราตัดสินใจดีตอนนี้นาคอสกำลังมาแล้วผมจะมีในส่วนของฮิวขึ้นมานะ2 วิ รอกด สวย
Your team has destroyed a tower.
สวยเลยครับช็อตนี้ดันสวย กันให้แทงให้เลยครับ
An enemy has been defeated.
แทงให้เลย ฉีมีของข้างเรียบร้อยครับ โอเคยังไหวอยู่ เรายังแบบเปลี่ยน mindset ถูกครับว่าเราต้องมากัน carry เราทั้งดันเลนทั้งกัน carry ด้วยนะหลายๆอย่างโอเคอยู่นะครับเกมนี้ ผ่านนะครับ วิกเตอร์เล่นดี คือตอนแรกเราโมเมนตัมนะแล้วก็ค่อยมา ช่วยทีมโอเคนะ